สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ
ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ
คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของคนเกิดราศีพิจิกในเดือนกันยายน ปี สองร้อยหกสิบแปด นะครับ เราไปดูแบบเห็นหน้าเห็นตากันบ้างเนาะหลายๆคลิปเนี่ยเห็นแต่มือเพียงอย่างเดียวเนาะอ่ะไม่เป็นไร เรามาดูชาวราศีพิจิกดีกว่านะในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมจะมีรูปแบบจักรราศีทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันนะครับ ให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งสมาธินะครับ เดี๋ยวผมจะสับไพ่ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น หก ถ้วย ตำแหน่งที่สองนะครับ ไพ่ขึ้นเป็น The Empress ตำแหน่งของกระดุมพระ ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งสหัชชะ ไพ่ขึ้นเป็น The Chariot ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งพันธุ ไพ่ขึ้นเป็น สี่ไม้ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งปุตตะ ไพ่ขึ้นเป็น สามถ้วย ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งอริ ไพ่ขึ้นเป็น เจ็ดดาบ เจ็ดดาบนะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่งปัตตนิ ไพ่ขึ้นเป็น The Moon ตำแหน่งที่แปดนะครับ ตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือเหรียญ ตำแหน่งที่เก้านะครับ ตำแหน่งสุภะ ไพ่ขึ้นเป็น หกไม้ ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งกัมมะ ไพ่ขึ้นเป็น The Emperor ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับ ตำแหน่งลาภะ ไพ่ขึ้นเป็น สองไม้ ตำแหน่งที่สิบสองนะครับ ตำแหน่งวินาศ ไพ่ขึ้นเป็น หนึ่งถ้วย ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เป็นพลังงานของการใช้ความคิด เป็นจินตนาการที่คุณ มองนะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จ ไม่ว่าเป็นเรื่องของความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่ปรารถนานะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำตัวคุณในเดือนนี้ มีโอกาสมีพลังงานค่อนข้างเยอะนะ และโอกาสพลังงานตรงนี้นะ มันมีความ ที่คุณต้องมีการติดต่อนะ การสื่อสาร การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งในตำแหน่งของตัวตนนะ แล้วก็ตำแหน่งของสหชะคนรอบข้างเนี่ย ไพ่คือการออกไปหาหรือออกไปพบไปเจอนะ คือไพ่ขึ้น The Chariot คือคำพูด หรือการใช้คำพูดคำเจรจาต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะ ไพ่ขึ้นในเรื่องการได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ่อได้รับโอกาส หรือคุณไปขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่จังหวะที่ดีนะ ในเรื่องของการพูดคุยในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆที่จะมีเข้ามาแต่มันมาจากวาจามาจากคำพูดของตัวคุณเพื่อจะให้มันเกิดความสำเร็จให้มันเกิดความสมหวังได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของสภาวะคนรอบข้างนะอย่างที่บอกไปว่ามันมีมาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่นะมันเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานด้วยมันเป็นเรื่องของคนรอบข้างใกล้ชิดใกล้ตัวหรือได้รับคำแนะนำที่ดีๆเนี่ยมาจากเพื่อนๆนะคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ คนอยู่ใกล้คุณนะไม่ว่าเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวเป็นพ่อเป็นแม่อะไรต่างๆเนี่ยในช่วงนี้คุณอยู่ในสังคมที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือไพ่ขึ้นเป็นสีไม้เนี่ยคือไม่ได้รับความแรงสนับสนุนแรงผลักดันนะจากครอบครัวจากคนรอบข้างนะการที่คุณคาดหวังหรือทำอะไรก็ตามในช่วงนี้เหมือนมีคนมาคอย support คุณด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของอุปสรรคไพ่ขึ้นเจ็ดดาบนะมันมีคน support แล้วมันก็ต้องมีคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีเหมือนกันนะเออมันมีเรื่องของศัตรูมันมีเรื่องของคนที่เหมือนคิดไม่ค่อยซื่อนะหรือมาลวงมาหลอกตัวคุณมันเป็นจุดที่บางอย่างคุณมองข้ามไปนะบางทีมันเหมือนมีคนมาช่วยเหลือคุณซ้ำๆๆและบางคนมันก็มีเหมือนกันที่จะมาหาผลประโยชน์กับตัวคุณแต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมไม่ทำอะไรคุณไม่ได้นะไพ่คือเป็นหนึ่งถ้วยเนี่ยคือมันเป็นเหมือนกันว่าคุณต้องมีความรอบคอบนะยิ่งมีความรอบคอบมีความระวังเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่มาหาผลประโยชน์กับตัวคุณก็จะทำอะไรคุณไม่ได้นะขึ้นอยู่กับสติขึ้นอยู่กับความรอบคอบตัวคุณด้วยนะครับ มาดูสำหรับความรักเนี่ยคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่เข้าหานะเป็นเดือนที่ต้องเปิดใจเป็นเดือนที่ต้องเอ่อสร้างแรงดึงดูดความรักให้ดีๆเพราะว่าในตำแหน่งของปุตตะรักครั้งใหม่ไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยการได้พบเจอนะไปท่องไปเที่ยวหรือไปสถานที่ต่างๆเพิ่มโอกาสให้กับตัวคุณเองให้มันดีขึ้นนะจะมีโอกาสได้พบไปเจอคนดีๆเหมือนกันไพ่ขึ้นตำแหน่งปัตตานีไพ่ขึ้นไปในเรื่องของจมูลความสับสนวุ่นวายในเรื่องของจะมีความรักดีไหมจะยังไงดีมีความสับสนทั้งเรื่องอดีตทั้งเรื่องปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พบรักในอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออโอกาสมีนะในเรื่องของพบรักแต่บางทีมันเหมือนมีความกังวลมีความกลัวอยู่บ้างเนาะเปิดใจให้เยอะๆก็จะช่วยได้นะมาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะเอ่อคนมีคู่ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มันต้องคุยเยอะเหมือนกันนะไปคือในเรื่องของการชักแม่น้ำทั้งห้าชักในเรื่องอดีตมาคุยกันเยอะนะมันทำให้เกิดความสับสนไปคือเดือนมูลนะมันเกิดความสับสนในในเรื่องของใจมันสับสนในเรื่องของเอ่อมุมมองนะและบางทีมันเหมือนมัวแต่ไปคิดเรื่องอดีตจนเกินไปโดยที่เราไม่ได้มองถึงความรู้สึกในปัจจุบันมันเลยทำให้จิตใจกับความรู้สึกหลายๆอย่างเนี่ยมันรู้สึกเบื่อหน่ายเหมือนกันในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้แตกนะแต่มันเป็นความ ระแคะระคายระมัดระวังตัวเองมากกว่าในเรื่องของความรู้สึกต่างๆนะครับและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรัก ความหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันเป็นเรื่องของการที่ต้องค่อยๆ ประคับประคองความสัมพันธ์ประคับประคองความรักให้มันดีขึ้นจะดีกว่านะครับดูสำหรับในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับอืมในเรื่องของเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มัน ต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจนะเพราะตำแหน่งของกรรมะไพ่ขึ้นเป็น The Emperor นะ The Emperor เนี่ยไพ่ดีมากต้องบอกเนี่ยไพ่ดีมากแต่เป็นดีในรูปแบบที่มันเหมือนต้องผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมากๆนะก่อนจะเป็นแบบมหาจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้มาได้ง่ายๆนะมันต้องเก่งรอบด้านเก่งทุกด้านไม่เก่งรอบด้านเก่งทุกๆด้านแล้วมันในในสิ่งที่คุณจะเจอในเดือนนี้มันเป็นเดือนนะที่มันต้องฝึกฝนฝึกปรือเพื่อจะได้ตามเป้าหมายเพื่อจะได้ตามที่สิ่งที่คุณต้องการเพื่อจะได้ตามสิ่งที่คุณอยากจะต้องทำจะต้องให้ได้นะมันเป็นการที่คุณต้องฝึกฝนเรียนรู้เรื่องต่างๆและมันจะเกิดความสำเร็จแล้วซึ่งตัวตนเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันต้องหาคนช่วยหาผู้หลักผู้ใหญ่นะไพ่ Emperor ไพ่ขึ้นเป็นหกถ้วยเนี่ยคือมันต้องหาคนเข้ามาช่วยเหลือหรือหาคนให้คำปรึกษาเพื่อจะเสริมความสำเร็จที่มันมีมากขึ้นนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสมีนะโอกาสมีค่อนข้างเยอะนะเยอะทีเดียวแต่ว่า มันเป็นจุดที่คุณต้องเสริมให้เพิ่มโอกาสตัวเองด้วยเช่นกันอย่าประมาทก็แล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความผิดพลาดนะครับ มาดูเรื่องของคนที่มีงานนะคนที่ทำงานประจำราชการคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะครับในเดือนนี้เป็นเดือนของการที่มันเหมือนใช้ในเรื่องของความมุ่งมั่นนะใช้เรื่องความตั้งใจรวมไปถึงสภาวะคนรอบข้างดีมากนะไพ่ขึ้นเป็น The Chariot ในตำแหน่งของศาสตร์ไพ่ขึ้นเป็น การเดินทางหรือการร่วมมือกันนะในเรื่องของงานต่างๆมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือตัวคุณมีความโดดเด่นนะไพ่ขึ้น The Emperor ผู้หลักผู้ใหญ่มีความเมตตากับตัวคุณในเดือนนี้และมันทำให้เวลาคุณจะขออะไรทำอะไรเนี่ยมันได้ดังใจนะได้ตามปากคุณเลยเหมือนกันนะสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้มันมีความสับสนเหมือนกันนะไอ้ความสับสนเนี่ยมันเป็นเรื่องการสื่อสารกับหุ้นส่วนไพ่ขึ้น The Moon นะในตำแหน่งของปัตตานีหุ้นส่วนเนี่ยมันเรื่องของการพูดคุยการเจรจาไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เมื่อคุณอยากให้งานมันคลอดออกมางานออกมาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามตัวคือการเจรจากับคู่ค้าเจรจากับลูกค้าเจรจากับหุ้นส่วนเออเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มันเป็นในจุดที่มันต้องมีความตรงไปตรงมาให้มันมีความที่มีความชัดเจนและมีความตั้งใจมาทำให้ธุรกิจที่คุณคิดที่จะทำหรือตั้งเป้าจะทำเนี่ยมันมีความสำเร็จรวมไปถึงธุรกิจที่เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะช่วยหนุนนำให้เสริมในเรื่องของธุรกิจที่ทำเนี่ยให้มันมีความสำเร็จที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยมีพลังงานที่คุณเองต้องสานต่อทำต่อทำให้ได้ดีมากขึ้นจะช่วยทำให้มีความสำเร็จที่ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรในตำแหน่งของ กลุ่มผักไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะไพ่นี้บอกเลยไพ่นี้เป็นไพ่ที่เอ่อคล้ายๆกับว่าอุดมสมบูรณ์เออเป็นไพ่อุดมสมบูรณ์เป็นไพ่ของเงินที่มีมากเออนะ The Empress นะคือพลังงานนี้พลังงานของการเงินมีมาไหลเวียนมาค่อนข้างที่จะดีแต่ระวังเรื่องของการที่พอเป็น The Empress แล้วเนี่ย มีมาก็จ่ายไปเยอะอ่ามีมาก็ออกไปเยอะเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าคุณต้องคุมการเงินให้ดีไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญเนี่ยคือมันเหมือนต้องคุมการเงินมันต้องดูมันมันต้องเอ่อคุมการเงินไม่ให้จ่ายไปตามใจไม่ให้จ่ายไปตามกิเลสไม่ใช่จ่ายตามอารมณ์ตัวเองจนเกินไปมันก็จะทำให้ในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ผิดพลาดไม่คลาดเคลื่อนแล้วก็ไม่หายไปแล้วเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินไม่ขาดมืออยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินมาก็งานมางานมาก็เงินมางานดีก็เงินดีนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของโชคลาภเป็นอย่างไรนะในตำแหน่งของราภะไพ่ขึ้นเป็นสองไม้เออโชคลาภมีเริ่มมีไม้ต่อเออนั้นในเรื่องของ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออตรงนี้มันมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาเหมือนกันแต่โชคลาภเนี่ยมันเหมือนกับมากับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับมาในรูปแบบในเรื่องของการทำสมาธิการสวดมนต์นะการไปทำบุญในสถานที่ต่างๆเพื่อจะหนุนให้คุณมีโชคลาภเพิ่มขึ้นก็จะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรอืมสุขภาพในช่วงนี้นะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องระวังความเครียดนะแล้วก็รวมถึงการเดินทางไม่ว่าเดินทางระยะใกล้ระยะไกลนะทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศต้องระวังเหมือนกันแต่มันไม่ถึงการที่เป็นอุบัติเหตุนะแต่เป็นเรื่องความเหนื่อยล้านะเป็นเรื่องของเอ่อโรคภัยไข้เจ็บที่จะติดต่อนะคนสู่คนนะไปคือหกถ้วยคือติดต่อคนสู่คนเนี่ยเนี่ยต้องระวังให้ดีหรืออาหารการกินที่มันมีการส่งต่อกันนั้นต้องระวังนะเรื่องของสุขภาพนั้นมันเป็นเรื่องของการที่ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์แล้วก็ดูว่าคุณแพ้ไม่แพ้เรื่องอะไรเช่นบางคนแพ้อาหารทะเลแล้วไปกินหอกทะเลอย่างเงี้ยมันก็จะแพ้ทำให้มันเกิดสุขภาพที่มัน เสียได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรนะสองสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนกันยายนนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันนะเรื่องบางเรื่องมันเกิดโดยคุณไม่ตั้งตัวไม่ได้คิดเอาไว้ก่อนไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนแล้วมันเกิดขึ้นอะไรที่มันโดยฉับพลันเนี่ยต้องใช้สตินะต้องใช้ปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาแล้วถ้าคุณมีสติมีปัญญาเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นคุณจะจัดการไปได้หากคุณมัวแต่เป็นกระต่ายตื่นตูมอ่ะโอ้ยังทำยังไงดีนะมันเครียดคิดมากมันทำให้ไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยต้องระวังให้ดีกับสิ่งที่มันเกิดแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการอธิษฐานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาคอยปกปักรักษาดีอยู่แล้วนะครับให้คุณมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต่อเทพเทวาที่ปกปักรักษาก็จะหนุนนำให้ดีขึ้นนะแต่ถามว่าเออไม่สนใจได้ไหมก็ได้แต่ถ้าหากมีเสริมมูหน่อยเออมันจะเสริมหนุนนำนะให้คุณเนี่ยสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะรวมไปถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้เป็นในเรื่องของการใช้คำพูดการใช้การกระทำการแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะก็จะหนุนนำให้ดีขึ้นหากไม่ทำเลยมันก็ทำให้ ไม่รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะเออในเรื่องของการเสริมดวงนะครับในเดือนกันยายนนี้นะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระยายมเนี่ยเรื่องของการคิดดีทำดีพูดดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะต่อคำพูดต่อการกระทำหรือทำอะไรก็ย่อมได้รับผลแบบนั้นในช่วงนี้ในเดือนนี้มันเป็นเดือนของการที่เวลาคุณทำอะไรผลจะเกิดขึ้นไวทำดีก็ดีกับตัวเองไปเลยทำไม่ดีก็จะเห็นผลไวหรือก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการกระทำของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพรหมนะให้คุณไปไหว้ที่แยกราชประสงค์นะในท่านปกปักรักษาประทานพรนะเรื่องของความรักพระพรหมมีสีหน้าสี่ทิศนะขอได้ทุกเรื่องทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพให้คุณไปขอพรให้ท่านประทานพรให้คุณสำเร็จดังใจดังที่คุณปรารถนาในทุกๆเรื่องด้วยเช่นกันนะครับดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ